สวัสดีครับลูกๆนักเรียนชั้นป สอง นะครับคณิตศาสตร์เพิ่มเติมกับคุณครูวิชิตครับ วันนี้กิจกรรมของเราคือเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันเลยว่ากิจกรรมของเราจะเป็นยังไงนะครับ เป็นสถานการณ์การบวกในแนวตั้งนะครับคุณครูมีสถานการณ์มีดอกทิวลิปอ่ามีดอกทิวลิปข้างบนเป็นสีแดงนะครับข้างล่างเป็นสีเหลืองดอกทิวลิปสองสีข้างบนมีอยู่ทั้งหมด ไม่ต้องนับครูนับมาแล้วนะครับสิบสามดอกนะครับข้างล่างมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ดอกนะครูนับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์นะครับเขาบอกว่ามีดอก อ่า สีแดงสิบสามดอกและมีดอกสีเหลืองยี่สิบสี่ดอก รวมมีดอกทิวลิปทั้งหมดกี่ดอก เราจะต้องเอา ทั้งสองสถานการณ์นี้มาเป็นยังไงมาเขียนต่อกันใช่ไหมครับมาวางต่อกันก็ได้มาซ้อนกันก็ได้นะครับแล้วค่อยนับว่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็ง่ายมากเลยใช่ไหมอ่าก็เขียนได้ว่าสิบสามบวกยี่สิบสี่เท่ากับสามสิบเจ็ดถ้าเราบวกหรือเรานับต่อกันไปเนี่ยจนสุดดอกดอกทิวลิป สีเหลืองนี้ก็ได้ยี่สิบเจ็ดดอกใช่ไหมล่ะครับอ่า ก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าสิบสามบวกยี่สิบสี่เท่ากับสามสิบเจ็ดตรงนี้นะครับสำหรับดอกทิวลิปนะครับก็ แต่วันนี้เราจะบวกในแนวตั้งนะครับไม่ได้บวกในแนวนอนนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ประโยคสัญลักษณ์ก่อนเดี๋ยวเรามาดู สิบสามตัวนี้ก็มาจากดอกทิวลิปสิบสามดอกตรงนี้นะครับยี่สิบสี่ตัวนี้ก็มาจากดอกทิวลิปยี่สิบสี่ดอกตรงนี้นะครับท่านนักเรียนดูตามลูกศรสีแดงที่ครูชี้นะครับ ทีนี้เรามาดูเพื่อนเราที่ประเทศญี่ปุ่น เนื่องจากเราเรียนตามตำราญี่ปุ่นเรียนแบบญี่ปุ่นเรามาดูเพื่อนเราที่ประเทศญี่ปุ่นคนแรก ชื่อว่าอากิระ อากิระอากิระบวกเลขแนวตั้งนะครับเขาใช้วิธีการบวกแนวตั้งโดยเอาสิบสามตั้งก่อนนักเรียนสังเกตตรงนี้นะครับ แล้วบวกกับยี่สิบสี่ แต่อากิระเลือกที่จะบวกด้านหน้าก่อน อ่าบวกตัวที่อยู่ด้านหน้าก่อนตัวที่อยู่ด้านหน้าถ้าตามหลักคณิตศาสตร์ก็คือหลักอะไรครับ หลักสิบใช่ไหมครับหลักสิบอากิระเลือกที่จะบวกด้านหน้าก่อนคือเอาหนึ่งบวกสาม หนึ่งสิบอ่าขอโทษครับเอาหนึ่งบวกสองหนึ่งสิบบวกสองสิบก็ได้สามสิบตรงนี้เป็นอากิระบวกจากนั้นอากิระค่อยเลือกที่จะบวกเลขหลักหน่วยนะครับก็คือด้านหลังคือเอาสามบวกสี่ได้เจ็ดอ่าเพราะฉะนั้นสิบสามบวกยี่สิบสี่เท่ากับสามสิบเจ็ดอันนี้อากิระบวกเลขด้านหน้าก่อนนะครับ ต่อไป ฮิโรมิอ่าเพื่อนเราอีกหนึ่งคนชื่อว่าฮิโรมิโอ้ชื่อน่ารักจังเลยนะครับ ฮิโรมิก็เอาสิบสามตั้งก่อนเช่นกันลูกสิบสามตั้งก่อนนะครับแล้วก็บวกด้วยยี่สิบสี่แต่ฮิโรมิเลือกที่จะบวกเลขตัวข้างหลังก่อนก็คือหลักหน่วยนะครับบวกหลักหน่วยก่อน สามบวกสี่ได้เจ็ดอ่าสามบวกสี่ได้เจ็ดนะครับ อ่า ต่อไปก็เอา สิบบวกยี่สิบก็ได้สามสิบรวมแล้วได้สามสิบเจ็ดตรงนี้นะครับอันนี้คือฮิโรมิเขาบวกมานะครับต่อไปเพื่อนของเราอีกหนึ่งคนที่กำลังบวกก็คือโยโกะ นะครับโยโกะโยโกะเอาสิบสามตั้งเหมือนกันก็บวกยี่สิบสี่แต่บวกเลยอ่าเห็นปั๊บบวกเลยอ่ะสามบวกสี่ได้เจ็ด หนึ่งบวกสองได้สามต่อสามสิบเจ็ดอ่าถ้าเป็นนักเรียนนะครับ นักเรียนจะเลือกวิธีการบวกของใครระหว่างอากิระฮิโรมิหรือโยโกะอ่านักเรียนจะเลือกของใครนะครับ อ่า ถ้าคุณครูเอารูปออกมาแตกนะครับเป็นรูปภาพให้พวกเราได้เห็นนะครับนักเรียนจะเห็นว่า ตามรูปภาพนี้เราเรียงเราเรียงใช่ไหมเรียงรางบล็อกอ่าเรียงรางบล็อกรางบล็อกบล็อกแรกนี่มีอยู่สิบอ่าบล็อกที่สองมีอยู่สองสิบก็คือยี่สิบ อ่าส่วนหลักหน่วยมีอยู่สามอ่ารวมกันแล้วตรงนี้เป็นสิบสามใช่ไหมอ่าอันนี้สองสิบกับสี่ก็เป็นยี่สิบสี่เอารางบล็อกมาบวกกันก็ได้สามสิบเจ็ดเหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์สิบสามบวกยี่สิบสี่ก็เท่ากับสามสิบเจ็ดตอบสามสิบเจ็ดดอกตรงนี้นะครับอันนี้คุณครูขยายให้พวกเราเห็นภาพกว้างๆนะครับขยายเพื่อให้พวกเราเห็นภาพกว้างๆนะครับ อ่าต่อไปสุดท้ายคุณครูจะให้พวกเราได้ทำกิจกรรมลงสมุดครับทำกิจกรรมลงในสมุดนะครับทำกิจกรรมให้นักเรียนลอง อ่าลองคำนวณโดยใช้การบวกในแนวตั้งสินะครับมีอยู่แปดข้อ นักเรียนลองทำลงในสมุดนะครับเดี๋ยวคุณครูจะส่งภาพ คุณครูจะส่งภาพสมุดนะครับ ในไลน์กลุ่มนี้แหละให้พวกเราดูวิธีการเขียนว่าเขียนอย่างไรนะครับใครทำเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งนะครับมาให้คุณครูตรวจในไลน์กลุ่มนี้นะครับขอบใจลูกๆป สอง ทุกคนครับที่ผ่านมาตั้งใจเรียนแล้วก็ส่งงานดีมากเลยนะครับขอชื่นชมลูกๆนักเรียนป สอง นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ